สวัสดีตอนเย็นๆเจ้าค่ะ หลังจากกินเย็นมากนะคะผูกงัวผูกควายนะคะ แต่เมื่อคืนที่ฝนตกพี่น้องเมื่อคืนที่ฝนตกนะเจ้าค่ะ ไล่ขึ้นคอกเจ้าค่ะเลิกดื่มไปแล้วก็ได้ได้ลงมาไล่ขึ้นคอก เพราะว่างัวมันตากฝน ก็ผูกแถวกลางไร่กลางนานี่แหละเจ้าค่ะ ผูกเอาขี้ฝุ่นนะพี่น้องนี่
พุ่นก็ได้ให้มันแช่น้ำมันบ่ได้แช่ที่เนาะ
ง่ายลักมันติล่ะผู้ ลากพันลักอยู่กลางอันน้ำ สวัสดีเจ้าค่ะง่ายรักพี่น้องง่ายรักงัวนะเจ้าค่ะ
สบายดีพี่น้อง ฝนตกแล้วหอบขึ้นคอกกลางคืน
ดึกดื่นไปได้กันได้ลงมาเอาแล้วฝนตกแหงอย่ามันตายหนาว นี่แหละความเปลี่ยนแปลงอีกจักหน่อยก็เห็นความเปลี่ยนแปลงพี่น้องตอนนี้ก็ยังบ่ทันไทยหดทันได้ เขียวสะอุ่ม งุ่มตานะเจ้าค่ะเนาะเขาก็บ่ทันได้ ลงเม็ดลงในเจ้าค่ะ เพิ่งหว่านก้าเดี๋ยวก็สิเขียวหูเขียวตาพุ่นแหละพี่น้อง
ง่าย
งัวก็มีเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย
ง่ายเอาขี่พี่น้องเอ้ย
ผูกเอาฝุ่นมัน ปุ๋ยมันแพงเจ้าค่ะ พี่น้องผู้พ่อใหญ่เลินเพิ่นกับผูกเอาลงมาผูกคันนาเลยเนาะให้นาเลย พ่อใหญ่เลินเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งว่างัวเพิ่นมีจักโตนะเจ้าค่ะมือกล้องนาง หลายคนก็ให้พ่อใหญ่เลินเป็นมือกล้องแน่จักเที่ยจักใด จ้าก็จะจัดให้อยู่เจ้าค่ะ ก็ยามเพิ่นว่างพี่น้องเพิ่นมีเวลาเพิ่นก็จังได้ใช้ได้คันบ่มีเวลาก็บ่ได้ดอกค่ะ
เหยียบขึ้นก็ได้
ตื่นมาค่ำมาแล้วก็เวียกไผเวียกมันแล้วก็ไปไผไปมันแล้วก็แล้ว มื้อนี้พี่น้องผักกะแยงน่ะหลายไดผักกะแยงน้อยเนาะ
มันยังไปกันยัง
แทงแถวแคมศอกแคมเซผัดบ่มีเด้เนาะ ผักกะแยงได้นะ งัวมันก็สิฮู้เด้พี่น้องค่ำมาแล้วก็สิมามาเลาะๆหม่องที่เคยผูกอืม คันฝนตกมันก็หลบฝนเด้มันก็แล่นอู้ขึ้นคอกพู้น มันไปหาเลาะกินปล่อยไปตามธรรมชาติเนาะพอยามค่ำมันก็มามาวนแถว เลาะๆเฮือนนี่ละ สิพาพี่น้องไปเบิ่งงัวพ่อใหญ่เลิน มีกี่ตัวเจ้าเอ๋ย คือว่าเฮ็ดตะเก้าคือบ่เห็นเพิ่นเอาลงมาผูกพี่
ลายมือได้ขี่มัน
ทุ่งนาแดนนี้มันมีความหมายเหลือเพียง กินโคลนสาบควาย เกาะติดชีวิตแต่ละคนว่าตอนเย็นทำอะไรกันแน่เนาะ
ทำมาแล้วผูกวัวไว้ตามท่องตาม
จะมาผูกยาวแท้พุ่น
บริย่านขโมยขโจรลากดอกบ้านผู้พาบ่มีขโจร
หูได้จังได้ว่าบ่มีโจร
เออ ง่ายมองได้ผูกมองนั่น
ย้ายไปแต่ละมื้อย้ายมองไปเรื่อยๆเจ้าค่ะ
หลัง
มื้อละไห้สองไห้ เพิ่นมีงัวอยู่สี่โตนะคะ งัวเถิกบ่แต่งัวแม่
แม่เลี้ยงลูกมัน
แต่งัวแม่เจ้าค่ะ
เพาะพันธุ์ใหม่
ผูกอีแม่มันไว้ลูกมันก็ปล่อย
ไฟนั่งไม้ตั้งไม้ห้องก็มาปีนี้ก็มาเลี้ยงงัวซื้อมาเลี้ยงสาม
ไอ้ยังนี่ไผเฮ็ดคันนาคือโคตรแท้
ปั่นแล้วมัน
ปั่นแถวมัน
เออ
นี่ปั่นไปแถวไปแถวนี่
ตอนแรกก็แยกกันปั่นหันเป็นแล้วซะก่อนแล้วก็มาแยก มันนึงเอาให้นี่มักสองก็เอาให้
ก็ได้มันบ่ได้ตรงนะ มันคือโคตรแท้สะ
เอามันก็มาตามแดนคนนี้
เอาไปตามโคตรบ่
เออแดนมันโง่ใช้ก็โง่ตามนั่นแหละ
เอา ปัจจิให้เอาเจาะเอาแจะในมองนางก็สิได้ขุดออกแล้วเนาะนะ
ยากมากแล้วจนตับไป
เมื่อยบ่
ไม่มาก
เมื่อยมากแล้วบ่ได้เป็นแถวเนาะ แบ่งพูดกันแบ่งพูดกันเฮ็ดพี่น้อง เพราะว่าแบ่งปีแล้วนี่นะแบ่งวางอันแรกฮะ แถวไผแถวมันจ้ะค่ะ ส่วนของนางน่ะบอกค่ะ อย่าถามถึงตัวพี่น้องนางได้อยู่กลางทุ่งพูน นานางอยู่แถวกลางพูกลางลงหอดหนองพูนเจ้าค่ะ ปั่นเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นแถวนะ
น้อยละ
แถวนี่ทางนี้ของเบาหมีเด้นี่
นี่เฮ็ดให้ไหม
แถวทางนี้ของเบาหมีจ้ะค่ะมาดูกันว่าไผได้ทางใด <laughs> แถวกลางนี่ก็ของไอเลิศแล้วก็แถวขอบต่อไปของยายรุ่นเจ้าค่ะ แต่พอได้เฮ็ดหลายก็แบ่งๆกันเฮ็ดเจ้าค่ะ ม้างก็โอ้ยเพิ่นสิม้างแล้วผู้แต่ละคัน
ง่ายคันมัน
ม้างพัดม้างผู้เดียวบ่มีไผมาช่วยบ่
ว่าไผสิมาซอยเนาะ
มันโตจักม้างเลยเนาะ
ยากก็มั่งเฮือนมั่งชานนี่พี่น้องมั่งขนาด
แม่นบ่ <laughs>
โยบ่เทละก้อน เพื่อสิเบิดคันหนึงอยู่พุ เพื่อสิเป็นให้ยาวมาอีก คันบ่มั่งมันก็ให้มันขันกระปอกกระแปก ไผยากข้านขุดแก่มันหลายแก่โพด โอ้
บรรยากาศตอนแรงๆสิพี่น้องเขียดจีน่าห้องจิ๊ดจ้าจิ๊ดจ้าคิดถึงบ้านบ่เจ้าค่ะผู้ใดอยู่ทางไกลนะเจ้าค่ะ
มันเสียหน้าห้อง มาฟังเขียดห้องยามแรง
ฟังเขียดห้องตอนเย็นๆเจ้าค่ะพี่น้องเอ๋ย
แอบ
อีกเรื่องก็เห็นเข่าออกก่อแล้วพี่น้องเขียวสะอุ่มแล้วเจ้าค่ะ
ตอนนี้
จากเขียวสะอุ่มก็จะขาเห็นสุกเรืองอลามเต็มทง เวลามันช่างผ่านไปรวดเร็วจังเลยเจ้าค่ะ แป๊บแป๊บเดียวก็ลงไห้ลงนาแป๊บแป๊บเดียวก็เกี่ยวแป๊บแป๊บเดียวก็แรงแล้วพี่น้อง พาพี่น้องส้มทุ่งนะเจ้าค่ะฟังบรรยากาศเนาะตอนเย็นๆเจ้าค่ะ
น้ำมันตึงเลยให้ อย่างที่จน
ปี๊บเสียงรถผู้ใดนะ ไกลกับเส้นทางพี่น้องทำไมก็เป็นทางรถ ยังพ่อว่าแป๊บเพชรหัวอ้อมบอกเพิ่นคาดนั่งเผางัวที่เนาะ เห็ดกำลังเห็ดหัวอ้อมตะกร้าเพิ่น
เหมือนเขียดอีโม
ฟังไปใหญ่เลิศร้องเพลงพี่น้อง
เป็นคนโชว์บอดีตนในบ่หา
อ่ะร้องแห้งๆ เออ
ชาวบ้านเพิ่นคงบ่ได้เมตตา
เออ <laughs> อย่างอีก
เขียดอีโมอย่างอายนี่นา เมื่อฝนตกมา
<laughs>
จะได้ห้องให้ได้ยิน
เออ
ลงก่อนเด้อบ่
<laughs> ร้องเพลงบ่จบก็เป็นพี่น้องเพราะปันกันเบิดเฮือนจ้ะค่ะ ร้องเพลงบ่จบจ้ะค่ะ
มันกันก็อำมาลากันแหละ
สายลมเหมือนทะเลพัดผ่านกางเกงขาบานของอ้ายสีน้ำเงินเดินไปเดินมาหน้าขาวเปิ้นวนเวลาอ้ายเดินเหมือนพระเอกหนังไทย เสียใจแต่บ่ได้ใส่เกิบไอ้ตีนแต่เขิบเขียดอีโมดีใจ ต่อไปนี้เขียดอีโมสิบ่ไปไสสิตามตีนอ้ายไปขอแต่ได้โยนตีน มาเบิ่งพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่คือมันเฮ็ด แป๊บได้ซะ มันก็บ่มาซอย
ไปดีพี่น้องแป๊บ เมื่อแล้วไทยขาดนั้นเมื่อ คืนเศร้าแล้วมันมา
เพิ่นเฮ็ดหัวอ้อมเจ้าค่ะเพิ่นขานมานั่งเผาที่งัวที่ยามแลงก็งัวเพิ่นวุ่นๆขึ้นมาทางทาง
มันทางงัวนี่
ทางงัว
แล้วเข้าหัน
พอแล้วกะนะ
อืม นี่มันทะรุ่นในกลาง
เพิ่นตกสามตาเนาะพี่น้องตะกร้าเพิ่นนี่อยู่นี่สองตาเพิ่นตกอยู่ของยายรุ่นอีกตาหนึ่งเจ้าค่ะ
อ๋อ หน้าแถวเดียวเนาะ
เฮ็ดพอได้กินเนาะ
เห็ดพอได้กินพอได้ขาย
เฮ็ดหยังกระดอกกระเดี่ย
พี่น้องเอ้ยพอได้อยากได้กิน
พอบ่ได้ซื้อข้าวสิว่าแล้วก็ มันเคยเฮ็ด
พ่อบ่ได้ซื้อข้าว
มันเคยเฮ็ดก็จะเฮ็ดคือว่าแหละ มาอยู่บ้านก็ได้ต้องได้เฮ็ดนาแต่ว่าเนาะ
แม่น
สิไปเฮ็ดหยังคะ
อยู่บ้านก็เฮ็ดนา คันไป ประเทศไทยก็ทำงาน เอาแห้งแลกเงินเขา
ตะกี้ลงไปเฮ็ดงานหยังอีสถามที่ว่าพี่น้องถามเจ้าค่ะอยากรู้เนาะอยากรู้อยากเห็นอยากอันเป็นประกาศซ้อม
รีดนม รีดนมงัว แต่ก่อนน่ะลงไปรีดนมงัวกับยายลี
อ่า
เงินเดือนน่ะสองผัวเมียน่ะหมื่นห้า
อ่า
กินเขาวอยู่น้ำเขาบ้านอยู่น้ำเขา
อ่า
บ้านบ่ได้เช่าเขาบ่ได้ซื้อ
กินอยู่นำเขา
อยู่น้ำเขา
เดือนละหมื่นห้า
เดือนละหมื่นห้า
อืม
แล้วกลับน่ะซื้อเอง
ไปอยู่จักปี
ไปแต่พุ่นแหละ แต่บ่แป๊บอยู่
เรียนอยู่ป.ใด
อยู่ปห้าหรือปสี่นี่ประมาณนี้แหละ
ตั้งแต่บ่แป๊บเรียนอยู่ป.สี่ ป.ห้าพี่น้องจนฮอดม.สี่
แต่ฮอดมสี่ทีนี้มา
ม.สี่ ม.ห้าวะ
มห้าเอ้ยไม่ได้จบมห้า
ม.ห้าแล้วจนฮอดบ่แป๊บม.ห้าจึงได้ขึ้นมานะจ๊ะค่ะ ไปอยู่แถวใดคะ
แถวโคราช
สัมภาษณ์พ่อใหญ่คึมนะคะแถวโคราชพี่น้องไปอยู่แถวโคราชเจ้าค่ะ
ออกจากโคราชก็ย้ายไปชัยภูมิ ชัยภูมิก็ไปอยู่ หมวกเหล็กสระบุรี สองสามจังหวัดพุ่นละที่ย้ายไปอยู่
ไปหลายปีนะไปย้ายสามสี่หม้องพู้น
ย้ายสามสี่หม่องพุ่นแล้ว หม่องใดบ่ดีก็ย้ายไป หม่องใดดีถือใจแล้วก็อยู่
หม้องใดเราอยู่ได้เราก็อยู่เนาะ
อยู่ได้เราก็อยู่ คันเฒ่าแก่ใจดีบ่ตุกติกแล้วก็อยู่ คันเฒ่าแก่ โหดเหี้ยมหนี
<laughs> คันเฒ่าแก่หัวเทียมมันก็หนีสิอยู่หยังเนาะโอ้คนเด้อเว้ย
ได้ บางคนน่ะเนาะเบิกเบิกเงินก็บ่ได้
เออ อืม
บัดไปอยู่เฒ่าแก่ใหม่ผัดถามให้แต่เบิกเงิน
อืม
เอ้าวันนี้ไม่เบิกตังค์เลยนะ
อืม
มีอยู่ก็ได้ใช้อยู่
อยากให้เราแต่เบิกแต่เงินแบบเพิ่นเพิ่นบ่อยากจ่ายเป็นก้อนหั้นนะ
ได้เอาเบิก นี่แหละ
บาทอันเฒ่าแก่บางคนแบบบ่อยากให้เบิกได้บาทนี่
นั่นแหละเฒ่าแก่บาง
เบิกบ่ให้เบิกจั่งใดเทื่อเงินบ่มีกินก็อยากเบิกแต่ว่า
เฒ่าแก่บางคนว่าอ้าว
เออ
ทำไม ยังไม่สิ้นเดือนเลยเบิกตังค์อยู่แล้ว
อืม เพิ่นรำคาญน่ะเนาะ
น่ารำคาญ
<laughs>
เฒ่าแก่บางคนว่าอ้าว ทำไมไม่เบิกตังค์ เบิกบ้างสิ
เออ
จะได้เบาเงินเดือนลงไปหน่อย
<laughs> เพิ่นบ่อยากจ่ายเป็นก้อนเนาะ <chuckles>
<laughs> เพราะว่า เงินเดือนนั้นยายลี่กับมัน ตะไคร้เนี่ยก็ เงินเดือนยายลี่กับตะไคร้น่ะหมื่นหา
อืม
และไปส่งนมน่ะสามพัน
อืม
เพิ่นขับนมขับรถส่งนมเอง และเงินเดือนอีเป้วอีกห้าพันมาบวกด้วยกันมา มันก็ตกอยู่สองหมื่น สองหมื่นปลาย
สองหมื่นน้อยๆเนาะ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเดือนหนึ่งสองหมื่นสาม รวมทั้งของอีกเที่ยว ที่เฮ็ดอยู่สระบุรีนี่ เคยเปรียบไปได้พัวอย่างหันแล้ว
ลูกสาวเพิ่นน่ะได้ผัวอยู่ไทยพุ่นพี่น้อง เอื้อยบ่แป๊บเลยเนาะ
เกิดว่าแป๊บ
เอื้อยบ่แป๊บ
คนกลาง ผู้กกเบา
เพิ่นได้ลูกสามคนพี่น้องเพิ่นได้ลูกสามคน
เบากีบุทวี
ลูกชายผู้ใหญ่น่ะเฮ็ดงานอยู่แถวพู้นแถวบางใหญ่
บางใหญ่กรุงเทพ
ได้สองเมียแล้วล่ะ
สองเมีย
ตอนนี้ก็ยังเฮ็ดงานอยู่พุ่นเจ้าค่ะเหลือแต่บ่าวแป๊บที่อยู่บ้าน มันสิอยู่บ่เอาไม้ฮาวน้อยแท้
นี่นะ เฮามัด สามฮาว แล้วก็ตอกลัก แล้วก็เอาเสือกเปียกมาครึ่งแล้วก็ มัดเสื้อมัดตรงอย่างไปย่างไปย่างเครื่องเขาหั่นเด้ เฮ็ด
อ๋อสิสิใส่ถุงยางมัดเอา
อ่ามัดโลด
บ่ได้เฮ็ดเป็นหัวแม่นบ่
หัวก็มีหัวก็ใส่ มัดไม้หัวมันบ่สามฮาวเออ
ใส่สาม สามฮาว
แล้วก็ซักลักจึกเดกมาสิแล้วก็ผูกเสือกมัน นี่เอา
คือบ่เฮ็ดหัวเป็นมาตรฐานโลดอันนี้ปีหน้ามันก็ฮ้างเบิดเลย
มาตรฐานนั่นมันเว้าถึงทุนต้องได้พาลักหัว
มันก็ได้ผ้าอยู่ซั่นแหล้ว
อ่าได้พาลักหัว
มันต้องได้หาไม้นะพี่น้องเพราะว่า
และบาดนี้
ไม้น่ะบ่ได้มีเพิ่นบ่ได้มีป่าไม้
อืม และบาดนี้ค่อย
มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาลงไปนี่นี่เจ้าค่ะ
ค่อยว่าลงทุนให้เขาจ้างพาลักหัวนั่นเบิด สองสามพัน และลงทุนไปซื้อหม้อซอด มีเพียงแต่พันพันสามรวมทั้งลวดทั้งหยังก็สิตกอยู่พันห้า
อะ อะ
เฮาก็มาเสียบปลั๊กอยู่เฮือนเฮาก็เดสายลงมานี่
อะ
อ้อม เสียบปลั๊กปลั๊กไว้ตัวเดียวมาต่ำมันก็แต๊บ เพ่นเลยงัวกล้วย
อะมันก็หลาบเลยเนาะ
อ่าหลาบเลย แต่อย่างตัวอย่างของกิโด ของพ่อปกต้องมันก็เฮ็ดแตบๆไปไม่เท่าแต่แล้วพออยู่กลางแล้วก็ ขึงเสือกละล่าแล้วก็ผูกเสือกผูก
แล้วก็สบายเลยเนาะ
ทุกอย่าง เออเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็ห่วยถอยแล้วของไปต่ำในหันเด้
อืม
มานี่ไปต่ำของหมอกิโดไปหาไปต่ำของพ่อต้องว่า
อืม
เพิ่นก็ตื่นแท้แล้วบัดนี้ มาเห็นแล้วก็เลยย้านนะ ว่าหมอนี่น่ะก็จึงอยู่ในหมอ เสือกขึงอยู่นอก อันพารานี่ก็สิขึงนี้โค้งไปนี้ สุดกันแต่นานสิก็พอ เพราะว่าอากาศมันไกลมาทางนี้ ทางนี้ปล่อย มีแต่หัวซื่อ
ป้าค่ำแล้วพี่น้องสิมื้อหา
ไป
เฮ็ดอยู่ให้กินอาบน้ำอาบน้ำก่อนเจ้าค่ะ
ขึ้นเลยละ
ดูยายบุญสิเจ้าค่ะได้หยังกินเฮ็ดหยังกินเจ้าค่ะเฮ็ดหยังกินแลงยายบุญ
เฮ็ดกินได้ ไม่
สิขัวบ่ ขัวไม่กี่นายพี่น้อง
ยังมาใช่อีกนะพี่นาย
กำลังใส่ขี้ไผไปเอาไม้
เอานี่เอา
ไปก้นบ่ ฮะ
เอามาจากไหนนะ
ก้นบ่
ยายหยาเอาคนมาเลย
อ๋อเพิ่นไปเสียหญ้าพี่น้อง หม่องอันพุ่นละ เสียหญ้าหม่องตากล้าพุ่นละเผากล้า บ่ได้ก้นจิหล่อบ่
อืม
มีแต่แมงจีนายเพิ่นขัวแมงจีนายเจ้าค่ะ
มองได้ไม่หวานต้นหวานเป็นตัวใหญ่ ไปเขาคนมาทานอย่างรถ
พี่น้องเจ้าค่ะมาที่นี่ก็สิอำลาพาจากก่อนนะเจ้าค่ะขอขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณในอายเบิร์สุขุสุคนนะเจ้าค่ะเนาะ
ไม่เอาหมด โอ้
โดยสบายดีเจ้าค่ะ
ยสบายดีเมื่อยนอนเสียหยาเมื่อย
คุณแม่สินอนนาเจ้าค่ะมื้อนี้เพิ่นว่าสินอนนานะเจ้าค่ะบ่นอนบ้านเจ้าค่ะ
นอนเมื่อย เมื่อยเสียหยาโอ้ยเมื่อยเมื่อยนอน